ตัวนี้เพิ่นก็สิเอาไปแกงอ่อมครับผมบักหอยนี่ ไปล้างออกดีๆครับผม
อ้วนเด้อจ้ะ
ครับแกงอ่อม แกงอ่อมลูกไส้ อีหนูเพิ่นมักคือหยังนี่ มักทุกคนครับผม <laughs> ลูกชายมักแห้ง
<laughs> เปื่อนคัก แต่บักหอยเด้อจ้ะ
ไปเอาไปใส่กระตาให้แม่ใหญ่เบิ่งแหน่นี่นี่ นี่เป็นกองกองนี่ก็แม่นเด้ครับนี่ บ่แม่นดิน <laughs> ป้าปนผสมกันไปเนาะน้องเพ็ญเนาะ
เพิ่นสีดำเนาะจ้ะ
ครับ ท่าน ท่านบ่เฮ็ดท่านบ่หาก็บ่ฮู้ครับผม ไม่ได้น้อยๆเด้นี่พูด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องครับผม เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านทุกคนเด้อครับเข้าป่าเนาะ
แม่นจ้า
มื้อนี้มาแผนใหม่มาในรูปแบบใหม่ครับผม
แม่นจ้ะมื้อนี้มาหาหอยเนาะจ้ะ
ครับมาหาขัวหอยครับผมมาหาโศกบกหอย <laughs> ครับผมพิกัด
แต่ว่ากะมีหอยเพิ่นโศกอยู่เนาะจ้ะ
ครับพิกัดไม้ก็อยู่พี่ละครับทางสังหอมเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมหมู่ที่เจ็ดเด้อครับตำบลห้วยคาครับผมอำเภอบุญทลิกครับผมจังหวัดอุบลราชธานีครับผม มื้อนี้น้องเพ่นว่าอยากกินขัวหอยไอยอยากกินบักหอยออมครับผม ออมสะพักอีเลือดพักสะผู้เพิ่นว่าไปไปลุ้นไปชมน้ำลูกน้ำหลานเลยครับมื้อนี้สิมานบ่
ไปเลยจ้า
ครับผมให้ไปลุงในบ้านเป็นบ้านในสวนในเด้อครับผมบ้านนี้ก็สิเข้าคนละมุมละแจละบ้านนี้ไป ลุยเลยครับ นี่ครับน้องข้างหน้านี่ ลงไปนี่แล้วครับนี่ อ้อมเบื้องน้องท้ายนี่แล้วครับ เริ่มโศกแล้วครับ อาจจะไปทางนั้นเด้อน้องเพ่นเด้อ
จ้า
ครับผมต้องไปหาคนละมุมครับผม จังสีมาพอกัน
นี่ไล่หน่วยเลย หน่วยเยอะ
หอยขัวเด้อครับ อาจจะแนมยากแน่นอนน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะดินเพิ่นดำเนาะจ้ะนี่
ครับ
อยู่เลาะน้องเนาะจ้ะ
แม่นครับ
หน่วยใหญ่ๆ
ง่ายๆคนว่าน้องเพ่นว่า นี่ครับน้องยังเปียกยังมีน้ำอยู่ครับนี่ หอยก็มีแหน่อยู่ครับ หอยขัว ต่อปลาหาหอยครับมื้อนี้ แม่นแน่น
นี่ ดินเหนียวเฮ้
ดินเหนียวเด้อครับ เคลียร์ไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆครับผม
เหลือแต่หมองนะจ๊ะ
แม่นครับมองร้ายก็ร้ายมองหน่อยก็หน่อยครับผม แต่ว่าหอยขัวครับผม หอยจูบ หอยขม แม่น คันหมองมีนั่น มีแน่ครับ
เพิ่นบกใหม่เนาะจ้ะ
แม่นครับน้ำบกลง หอยก็ง่ายครับ แม่นเลยนะ
แม่น
ครับหาอยู่หากินตามธรรมชาติเนี่ยนี่นะครับ ห้อยคนมากก็มีอยู่แล้วเหรอพี่
แม่นจ้ะ
นี่แม่นที่ไหน อยู่เทิงไงเห็นสองหน่วย เปิดไปตองหาเห็น
แบบเนียมยากแน่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
เป็นปอกลูก
ขันเอา
หาย
แม่นบ่นะ แม่นเลยนะ
น้อง
น้อง
ถือยัง ปอกปอกปอก
ก็มองมีมองว่ามีเนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมการคั่วหอยก็ดี แต่ว่าต้องฟังเสียงให้แม่นครับผม
เห็น
นี่ดิเปิดใบตองเห็นบ่
ดู
แม่น นี่หน่อยหนึ่ง
สองนี่
เป็นอยู่ใต้ตองครับ
อยู่นี่บ่
ก็ว่าไป แม่นบ่แม่นอยู่ตัว
เฮ้ยน้อง
นอบ่ แกนเนาะ แกนก็บ่อยู่ครับผม
นั่น
เน่า บ่มีบ่
บ่มีดอกบ่
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
โอ้ยเน่า
เน่าอีกแล้วหัว แสดงว่าเพิ่นแกนเด้นี่ นี่ดิ ดีเด้นี่
อืม
แกนครับ แต่อ้วนเต็มดีครับถ้าเป็นบักหอยเนี่ยนี่ เป็นบักหอยไง่นี่ครับผม แต่อาจจะหายากกว่าปกติแน่หน่อยนึง
น่ะ
แม่นอยู่ข้างในเนาะ เนาะ เพราะเป็นเรื่องน้องครับแถวนี้ ต้องมีอยู่ดอกคือขั้นเรื่องน้อง
บ่มีดอก
เอากระตาก่อน ขึ้นยางก่อนครับ มันขึ้นเห็นแล้วครับ
อืมหน่วยใหญ่ขนาด
ไม่ใหญ่เนาะ เอาแม่น
บ่มี
ไม่แม่น
ไม่
คือเนาะ <laughs> คือบักหอยเลยเพิ่น เฮ็ดอมปอมอยู่
เออไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ ห้าสายห้าขัวห้าหน้าห้าหลัง มองท้ายมองบ่ท้ายครับผม เพราะว่าบ่คือบ่คือดินอันในงานหน้าเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับคันมีเพิ่นสิอยู่สูงๆแต่แต่ตัวนี้เพิ่นสิปนกันกับตมไปเลย ค่อนข้างหายากแน่ครับผม แต่งานหน้าซุมื้อนี่เพิ่นก็ไถเบิดเลย เออได้ลงไปหาครับผม เตรียม เมษาออกมานี่ก็หาลายวานเขาเลย อืม
อืมก็มี
อืม แม่นบ่ล่ะ แม่นเด้อครับนะ จะอยู่จังสั่นล่ะครับอยู่คือน้องเพ็ญ ขุดให้เบิ่งนั่นล่ะ
บ่มีบ่ยาก สูนเลย
นะ ถ้าสูตรนี่สิดังป๊อกโลดครับนะ อุ้ยคือหน่วยใหญ่
เนาะ
เงากันนะ หน่วยใหญ่เด้อครับ ขุดไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆครับผม ก็ใช้เวลาแน่ครับผมการหาอยู่หากิน มื้อนี้เมื่อยก็เลยพากัน บ่เข้าป่าใหญ่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับมาหนองกับป่าคือเก่าครับดงคือเก่าเด้อครับ ค่อนข้าง เป็นดงอยู่ครับผม
แม่น
เห็ดก็ออกอยู่แถวนี้ แต่ว่าก็บ่ทันฮอดฤดูกาลของเห็ดครับผม แต่นี่ก็มีเห็ดอยู่ มา เอาบรรยากาศนำ มาหาอยู่หากินพร้อม ครับผม ป่าเบิดแถวนี้เพราะว่าน้องนี่อยู่กลางป่า มีแต่ป่าครับผม ฟังเสียงนกเสียง ฮ้องไปนำ หาอยู่หากินไปพร้อม ครับเป็นความสุขครับผมทางบ้านป่า ครับผมจะ บางเทื่อบางอย่างก็หมานบางเทื่อบางอย่างก็บ่หมานครับผม แต่ ขอให้ได้กินเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับก็ได้หลายเติบแล้วล่ะขุดมาโดนแหละน้องเพ็ญขุดมาโดนแล้วครับผม แต่ว่ามาถ่ายให้ บ่ บ่บ่ได้ถ่ายแต่ที่แรกเนาะน้องเพ็ญเนาะ ครับ
เย้ย
แตกครับ
แตก
ดูตื่น ครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่ากะขอบพระคุณหลายๆครับที่รอลุ้นรอเชียร์ รอรับชมครับผม ขอบพระคุณ เอฟ ซี เบิร์ทุกหม่องทุกบอน เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศครับผม ภาคเหนือก็ดีภาคอีสานก็ดีครับผมภาคกลางก็ดี ภาคใต้ครับผม ก็ดีครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆภาคตะวันออก ทุกหม่องบอนเด้อครับ สู่มุมสู่แจครับผม ครับขอบพระคุณหลายๆที่เขามาซอยอยู่ซอยสู่คนบ้านป่าครับผม ช่วงนี้ก็เฮ็ดบ่ทันออกเด้อครับอด <laughs> อดใจลูกหลานก็อยากเก็บให้เบิ่งอยู่แต่ว่าบ่มีเห็ดครับก็มาหา อยู่หากินตามธรรมชาติไปก่อนครับผมหาอยู่หาอยู่หากินพอได้เลี้ยง ครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ครับผม การหากินหาอยากก็มีหลายบทหลายบาทมีหลายแบบหลายอย่างครับผม ครับจังหน่อยก็ว่าแง่ไข่มดแดงเนาะน้องเพื่อนเนาะ ครับ
ที่นู่น
ครับจังหน่อยก็ขุดแมงจีนูนครับผม จีนูนแล้วครับผมก็สิเป็นบักหมากจองแน่ เห็ดก็สิออกมาแน่ครับผมก็สิเริ่ม ขั้นออกมาก็ออกมาพร้อมกันหมดบัดนี้ <laughs> สิไล่ไล่ตอนกันออกมาโหลดครับผมก็สิออกมาหลายอย่าง ครับก็สิได้หาไปเรื่อยๆ ขอบคุณขอบคุณเด้อครับที่รอลุ้นรอเชียร์ จังไดก็ ฝาก เอฟ ซี เบิดทุกท่านทุกคนนะครับผม ฝากติดตามรับชมน้ำแน่ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำขอบคุณขอบคุณที่ คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม
เย้ย
นี่แม่นอีกแล้วได้นะนั่น อู้หน่วยงามแฮะ ครับบางเทื่อบางอย่าง ก็เว้าผิดเว้าพลาดก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ในโอกาสนี้นำเด้อครับ ลูกหลานก็คอยหาอยู่หากินครับผมถ้า ตามธรรมชาติตามฤดูกาลไปสิล่ะครับผมคนบ้านป่า เมื่อใดบ่มีคลิปก็ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ในครับในโอกาสนี้นำเด้อครับผมเพราะว่า บางมือก็หยุดพักจังซี่ครับผม โอ้หน่วยใหญ่ หน่วยงาม นี่ครับ หาไปจังสี่แหละครับผมหาพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวครับผมนั่นแม่นเลยนะ ครับฟังอยู่นี่ก็ได้ยินครับผม เข้าไปใกล้กันบ่ได้ครับเพราะว่าย่าน ย่านดำเสียมครับ <laughs> มื้อนี้บทบาทนางเอกผู้เดียวเลยเด้อครับผม <laughs> เพราะว่าเนี่ยนี่ ผมก็เป็นอยู่ครับแต่ว่าก็บ่บ่บ่เท่าที่ควร <laughs> คันผมนี่ต้องลงน้ำใส่หม้อครับ ให้แน่พอได้กินได้อยากย้อนอยู่ ครับหาแนวนี้ก็หาเป็นอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ค่อยได้หา มีแต่น้องเพ็ญละส่วนมากส่วนใหญ่ แต่ก่อนบ่ได้เฮ็ดคลิปเพิ่นก็ หางมหาโศกผู้เดียวเพิ่นล่ะ ผมบ่ค่อยได้มานำผมก็เฮ็ดงาน ครับ ตอนนี้ก็ มาหาอยู่หากินครับผม
อืม
แต่เรื่องไปป่ามาดงผมก็ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ จักป่าจักหม่องอยู่ แต่เรื่องจังซี่ก็ขึ้นอยู่กับ น้องเพ็ญครับ ครับ ลีลาท่าทางจังคือแน่ <laughs> สอนแม่งสอนตับเต่า ก็หมดแหละครับสอนฮวกนี่ก็งานของเพิ่นเลยล่ะเพิ่นมักแห้งฮวก คันเราไปสอนฮวกบ่ได้ไปนี่ เป็นอันแบบอารมณ์บ่ดีเลย <laughs> ฮวกนี่เป็นอิหยังสิมักแห้งเติบอยู่ <laughs> ฮวก ฮวกนี่ยามฮวกนี่ เพิ่นมักแห้งครับมักสอนมัก มักกินว่าซั่นซะครับ แซ่บเพิ่นว่า แกงใส่ ใบบักพริกอ่อนใส่ ใบยะพูหรือว่าผักอีเลิศครับผม แซ่บแห้งเพิ่นว่า <laughs> ใส่แมงอันกระโสหน่อยแน่ใส่ แมง รวมๆกันแมงละง่ำแน่ก็หอมครับผม คันยามไปสอนไปสา ตัวนี้เพิ่นก็สิเอาไปแกงอ่อม ครับผมบักหอยนี่ ไปล้างออกดีๆครับผม
อ้วนเด้อจ้ะ
ครับแกงอ่อมแกงอ่อมลูกไส้ อีหนูเพิ่นมักคือหยังนี่ มักทุกคนครับผม <laughs> ลูกชายมักแห้ง หอยนี่ ครับ โดนๆครับผมสิได้มาเฮ็ดคลิป หาคั่วหอยเทื่อหนึ่ง ครับผม น้องเพี้ยนส่วนลายมือแล้วครับในนี้ ส่วนแต่หัวปีพุ่น เพราะว่าน้ำบกแล้วบ่น้ำบกแล้วบ่อยู่ <laughs> ขนาดบ่บกก็เป็นบักหอยงุ่มครับบ่แม่นบักหอยขัว เพิ่นก็ บ่แซ่บคือบักหอยขัวปานใด แต่เรื่องกินก็กินอยากคือเก่าแหละครับผมเอาไปออมเอาไปแกงคือเก่านั่นล่ะ เป็นบักหอยธรรมชาติครับผมเป็นบักหอย ในป่า สารพิษสารเคมีบ่มีหรอกครับเจือปน ครับผม ก็เก็บเอาเก็บเอาแนวนี้แหละครับเก็บมาก็ได้หลายเติบแล้วล่ะ จักหน่อยจังสิไปถ่ายกับตาให้เบิ่งครับผม ถ้าสิหาแรงพอก็เอาหลายเติบอยู่ครับ ล้มแข้งหาล้มขาสอดครับผมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม โอ้ โห มนเข้าไปแล้วผม เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าบ่มีงูบ่เพิ่นก็ว่าเป็นตาย้านงูครับผมเรื่องมีมีแน่นอนเด้อครับ แต่ว่าพื้นที่ป่าหลายครับผมเพิ่นสิบ่ซุกซุ่มแล้วก็บ่เห็นง่ายๆดอกครับผมเรื่องงู เพราะว่าเขาป่านี่ต้องต้องมีอยู่แล้วครับผม ก็เป็นการชินการเคยเคยชินครับผม เพราะว่าเขามานี่ คนเคยอยู่ในป่าครับผมเพิ่นสิฮู้รหัสกันโลด คันหม้องใดมีงูนี่ถือกินครับผม กินแนวใดน้อบ่ม่นสิว่าอีกล่ะครับคิ้วครับผมเหี่ยว มันต้องมีแก้วมีหม่องเพิ่นเล่นเพิ่นหาครับผม ครับมีกินคิ้วกินกินสาบวันซะสิพิษสังเกตโลดครับป่าพื้นนั่น ในจุดๆตรงนั้นครับผม เขามีพิษ เป็นงูเป็นอันนี้เพิ่นก็สิมีกินเฉพาะตัวของเพิ่นครับผม สามารถถือกินได้ เพราะว่าคนทางนี้เพิ่นก็ รู้จักดีครับผม กินแนวใดก็ออกสาบๆคิ้วๆล่ะครับผมกินงู
<laughs> เปื้อนคัก แต่บักหอยเด้อจ้ะ
ไปเอาไปใส่กระตาให้แม่ใหญ่เบิ่งแหน่นี่นี่ นี่เป็นกองๆนี่ก็แม่นเด้ครับนี่ บ่แม่นดิน <laughs> ป้าปนผสมกันไปเนาะน้องเพ็ญเนาะ
เพิ่นสีดำเนาะจ้ะ
ครับ ท่าน ท่านบ่เฮ็ดท่านบ่หาก็บ่ฮู้ครับผม ไม่ได้น้อยๆเด้นี่พูน สามโลบ่อยู่เด้นี่ ก้อนหิน <laughs> ไปป่าเพิ่นให้เอิ้นก้อนหินครับผม <laughs> นี่ว่าบักหอยแหละครับ บักหอย ครับนี่ละหาหาไปจังซี่แหละครับผมหาจนกว่าสิพ้อหาจนกว่าสิเจอกัน การกินการอยู่ครับผมจะมีหลายอย่างหลายแนวครับผมมีหลายอย่างหลายอัน ครับ คันบ่หาก็บ่ได้กินเพิ่นว่า ตามธรรมชาติ ครับ คนก็ หากินจั่งซี้ล่ะครับผมนกหนูก็หากินจั่งซี้ล่ะครับผมคันบ่หาก็บ่ได้กิน ครับเป็นธรรมชาติ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็สู้สู้เต็มที่ครับผมสู้เพื่อ ครอบเพื่อครัวสู้เพื่อพ่อเพื่อแม่ เพื่อ เอฟ ซี เพื่อลูกเพื่อเต้า ครับผมสู้ไปเรื่อยๆฝากนะเด้อครับผม ฝาก เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้คนบ้านป่านำแน่ ครับผม คันบ่มี เอฟ ซี ในมือมือนี้กับ บ่มีมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในมือนี้ครับผม ครับ ขอบพระคุณหลายๆครับจากดวงใจดวงน้อยๆครับผม ที่รับชมติดตามรับชมมา ตลอด ครับบางมือบ่เห็น เอฟ ซี ก็ถามหาอยู่ครับ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยในบางมือที่พักผ่อน <laughs> คือว่ามีธุระครับผมก็ คือว่าล่ะครับผมมันก็แล้วแต่ <laughs> ครับ วันศุกร์ครับผม เพิ่นก็หามองผาครับผม ทางบ้านมันจะเอิ้นมองผาหรือว่า เออบอกง่ายๆว่ามองผาล่ะครับ เฮ็ดจั่งใดมองผาคือ ไปครับผมไปเอาบาตร เอาของ เอาของปรุงๆนะครับไปนำแล้วก็ผ้าไตรครับผมผ้าไตรจีวรครับผม ไปย่างแพเรือไล่น้ำพีน้ำหนองเพราะว่าเป็นประเพณีครับผม ทางบ้านป่า ประเพณีมองผาหรือว่ามองบาตรแล้วครับผม ครับ เพื่อสิเอามาเฮ็ดบุญแจกเขาหรือว่าเฮ็ดบุญนำผู้ล่วงลับ นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่นำพ่อนำแม่ที่เสีย ล้มตาย เสียไปแล้วครับผมก็เสียมาเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลกินทานไปนำเพิ่น ครับเป็นการ เฮ็ดน้ำทำบุญไปนำครับผม เฮ็ดเพื่อ ผู้ ล่วงลับไปแล้ว เพื่อได้ไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า เป็นความเชื่อของศาสนาพุทธล่ะครับผม
อืม
อื้อเพิ่นว่า
ไม่ใช่อะไร
คันมีเพิ่นอื้อโลด
หน่วยเน่าหมดเจาะ
มีหน่วยเน่าด้วยดีเนาะ สมัครใหม่บักตอกแล้วครับผม ดีกับหน่วยหนึ่งเน่า ไปละเปิดหลมบ่ นี่บ่น้องเพ่น
อืม
เห็นบ่
บ่
บ่บ่อวยไปหยังน้องเพ่น
อืมเดี๋ยวโอ้หน่อย
โอ้ย
นี่
คือโผด แต่ว่าห่างแน่ครับผม
ผู้คนโฉกบ่
อืมเพิ่นโศกเพิ่นขันก่อนเลย แต่ว่าก็ยังอยู่หรอกครับ เต็มบ่
เต็ม
เต็มมันยัง ครับยังอยู่นี่ห้อยเพิ่นขันก่อน แม่นเบิดครับนั่น เพิ่นโศกเพิ่นเนียง ครับของกินก็มีแต่ผู้อยากนั่นแหละ ฮะ
โอ้ย
ไง ไงเพิ่นว่า โอ้กวกกวกกวก อันนี้คือทางทงหน้าด้วยครับ ทางทงหน้าก็เปิดเฟื่องครับผม ทางฟ้านี่ก็เปิดใบตองครับผมเพราะว่า ใบไม้โลนใกล้จะหมดเลย จักหน่อยก็โป่งขึ้นมาใหม่ บัดนี้ก็มดแดงธนบาทนี่ ใบตองอ่อน ขั้นมองเคยมีต้องลงครับผม มีห้างมี แม่มดแดงไปเฮ็ดหั่งแล้วจังหน่อยนี่
เนี่ย
เอา ครับผม ไปเบิ่งยอดใดยอดมันเนี่ยบาน
หลายเติบ
หลายอยู่นี่ ตั้งแต่ตาหน่อยก็เต็มแล้วเนาะ
แม่นจ้ะหน่วยงามอยู่เนาะจ้ะ
หน่วยใหญ่หน่วยงาม
แต่ว่า
ฮะ
ดินเพิ่นสีดำเนาะจ้ะ
ครับสีดำ เบิ่งยากแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม
อืม
มือสีลาย ว่ามันมือได้เฮียคนวะน้องเพ่นว่า
จากกระโศกมันอยู่เนาะจ้ะ
ครับ
ก็ได้ประมาณสองออมเนาะสองตุ่มเนาะจ้ะ
ครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกๆการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบพระคุณทั้งในและต่างประเทศครับผม ก่อนเสียลาพระจากกะขออำนวยไว้ใช้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุข ความเจริญเด้อครับกินเงินให้ได้เงินคิดทองในทองครับผมสมคงมาตรปรารถนาครับผม ให้อยู่มันขวัญยืนครับผมอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลาน ไปโดนๆครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้อำลาพระจากแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ